สวัสดีครับผมเจ้าสัวนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการ โยกย้ายเงินนะครับ ไม่ยากครับโอเคเดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับ กดไปที่สามขีดข้างบนครับ แล้วก็กดที่การเงินครับ เราเลือกที่โอนย้ายครับปึ๊บ แล้วก็ เลื่อนลงมาข้างล่างครับ ตอนนี้เงินเราอยู่ที่หน้ากระเป๋าหลักนะครับผมอ่ะ และปลายทางเราเลือกปลายทางที่เราจะโอนไปครับ ไม่ยากครับ อ่ะอย่างเช่นเราจะแทงบอลนะครับ เลือก Eurobet หนึ่ง Sport เลยครับ แล้วก็เรามากดตรงที่เงินครับ เรา เราจะโอนไปเล่น สองร้อย บาทครับ โอเค เราจะโอนไปเล่นแทงบอลสองร้อย บาทครับ เรากดย้ายเงินได้เลยครับ อ่า เห็นไหมครับ ว่าเงินที่เราโอนเข้ามา สองร้อย บาทตอนนี้อยู่หน้าเว็บบอลแล้วครับ แล้วก็อีกร้อยบาทก็อยู่ในกระเป๋าหลักเหมือนเดิมครับ หากท่านจะโอนกลับไปนะครับ ก็ทำเช่นเช่นเดียวกันครับ แค่ท่านเปลี่ยนเป็นต้นทางเป็น Eurobet Sport หนึ่งครับ แล้วก็ปลายทางเป็นกระเป๋าหลักครับ ท่านก็กดไปที่ จำนวนเงินครับ เราเลือกไปที่จำนวนเงิน สองร้อย บาทครับ อืม สองร้อย บาท โอเคครับ แล้วก็กดย้ายเงินเหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้เงินก็กลับมาอยู่หน้ากระเป๋าหลักเหมือนเดิมแล้วครับ โอเคครับ การโยกย้ายเงินไม่ยากครับ ท่านตามทำตามที่ผมบอกแล้วท่านจะทำได้แน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ